สวัสดีคุณผู้ชมครับ คือวันนี้เรามาขึ้นเขาเว้ย ขึ้นไปแล้ว โคตรสูง เดี๋ยวค่อย รีเสิร์ชภาพให้ดู คือตอนนี้เรากำลังจะลงแล้ว แต่เราเหนื่อยมาก ขายังสั่น คือแบบ ดูบรรยากาศเนี่ย เนี่ย แม่งอย่างสูง แต่ไม่สูงมากเท่าไหร่แล้ว แต่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แม่งเหนื่อยเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าภาพเป็นยังไง ตัดภาพไปเลย ไป ดูดิ สูงจัดอะ มีคนตรงนู้นด้วยนะ แล้วก็มีด้านบนอีก คือขึ้นไปแล้ว แล้วก็ลงมาเพราะเหนื่อย ไม่กล้าถ่ายด้านบนด้วย ถ่ายแต่รูปไป แต่เราจะทำการลงไป คือการจะปีนเขาเนี่ยเราต้องใส่รองเท้าดีๆนะ ไม่ใช่ใส่แบบนี้นะ ไม่ถูกต้องนะ เออ บรรยากาศมันดีมากเลยนะ คือตอนเนี้ยเราจะทำการลงไปนะครับ ทุกคน เราจะทำการลงไปนะ แต่ขอพักก่อนเหนื่อย นี่เขาจริงๆนะ แหม เห็นเขาแล้วเธอก็ไปกับเขา ทุย ไม่ใช่ละ คนละเขานะ เธอบอกเธอไม่ชอบทะเล แต่เธอชอบเขาได้ยังไงอะ เฮ้ย แล้วมาเพ้ออะไรตรงนี้เนี่ย โคตรร้อนจริง คือร้อนมาก เหนื่อยมาก ขึ้นเขา เดี๋ยวเราทำการลงเขานะครับ ไป คือตอนนี้เราอยู่ลงมาได้สักอีกแป๊บหนึ่งเลย เราเจอถ้ำ เราเจอถ้ำ เจอถ้ำ ลึกมาก แต่เราจะไม่ลงไปครับ เราจะเป็นติดถ้ำ แล้วก็จะมีบรรยากาศตรงนู้น เห็นไหม สวย สวยเลยแหละ ไป อีกรอบ อื้อหือ อีกไกล อุ้ย คือสวยมาก สวยและสูง สวยและสูงมาก ตรงนี้จะเป็นจุด checkpoint นะ แบบจุดนั่งพัก เนี่ย ตรงเนี้ย คือ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างเงี้ย โห สุดยอด คือตอนแรกมากับแม่ แล้วแม่ก็ลงไปด้านล่าง แม่เหนื่อย แม่เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราตัดลงไปตอนอยู่ด้านล่างเลยดีกว่า ไป โอ้คือตอนนี้ผมใกล้จะถึงแล้วนะจะถึงด้านล่างแล้วนะโอ้ยเหนื่อยมาก นี่นะครับ ที่ผมขึ้นมาเนี่ยมันเป็นวัดนะมันเป็นวัด เขาสิงโตนะครับเป็น ชื่อเป็นยังไงครับวัดเขาสิงโตนะครับนี่ครับ โอ้ โหกับตกกับตก คือตอนนี้ผมจะถึงด้านล่างแล้วนะครับทุกคนถึงด้านล่างแล้วผมจะประสบความสำเร็จแล้วครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่ ขาแทบขาดอะ <laughs> เดินขาแทบขาดอะ โอเคครับผมถึงด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูทาง อีกนิดนึงผมก็จะถึงด้านล่างแล้ว คือ ก็เป็นการเดินเขาที่เหนื่อยมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ จบคลิปเท่านี้กันครับไปละบ๊ายบาย ติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยไปละบ๊ายบาย